ถามเรื่องอะไรก่อนไหม
คะ
ถามเรื่องอะไรก่อนไหม
เอาเรื่องนะที่ระบายน้ำเลยก็ได้ค่ะ
โอเค ก็มีเรื่องสวนป่าเบญจกิติหน่อยนะครับซึ่งมีประชาชนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมหญ้ามันตายมันมีเนินเป็นเกาะหรือว่าน้ำอาจจะมีปัญหาหนึ่งก็ต้องเรียนว่าสวนป่าเบญจกิติก็เราก็ต้องถามผู้รู้นะเพราะเราไม่ได้เป็นคนออกแบบก็ถามผู้รู้ก็คือทางกองสวน ก็ได้แจ้งว่าสวนป่าเบญจกิติเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสวนที่มีลักษณะความหลากหลายทางธรรมชาติคือมันไม่ใช่เป็นสนามหญ้า มันก็จะคล้ายกับเป็นสภาพจริงในธรรมชาติเพราะฉะนั้นอย่างไอ้เนินที่มันอาจจะมีหญ้าแห้งหญ้าตายเนี่ย ทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับที่เราไปตามป่าตามเขาเนี่ยหน้าแล้งมันก็จะมีหญ้าแห้งบ้างพอหน้าฝนมันก็จะเขียวกลับคืนมาเพราะเราไม่ได้ดูแลเหมือนสนามหญ้าแต่เขาเป็นคล้ายๆว่าสวนป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพนะ ส่วนเรื่องน้ำเนื่องจากน้ำบริเวณในสวนป่าเบญจกิติเนี่ยเราเอามาจากคลองไผ่สิงโตซึ่งยังคุณภาพน้ำยังมีปัญหาอยู่บ้าง ก็ได้แจ้งทางผอ.แล้วให้ดูแลเรื่องระบบน้ำในคลองไผ่สิงโต ให้ดีแล้วก็พยายามปรับปรุงคุณภาพน้ำเพราะว่าบางส่วนน้ำเข้ามามันอาจจะมีปัญหาคุณภาพน้ำในเบญจกิติแต่ก็ต้องเรียนว่าอันนี้ก็ดีครับได้ ชี้แจงแล้วก็จริงแล้วมันก็เป็นสภาพอยู่ว่ามันไม่ใช่สนามหญ้าไม่ใช่สนามกอล์ฟที่ต้องเขียวตลอดแต่ว่ามันเป็นความหลากหลายนะแต่เรื่องคุณภาพน้ำเดี๋ยวปรับปรุงให้ดีขึ้นก็ขอบคุณสำหรับคำ ที่ประชาชนติชมมานะก็เดี๋ยวแก้ไขครับ
ก็สรุปคือไม่ตายแต่เป็นต้นไม้
ก็ คือมันอาจจะมีตายบ้างแต่ว่าเดี๋ยวก็คือเหมือนในป่าใช่ไหมในป่าเนี่ยบางทีหน้าแล้งมันก็แห้งพอหน้าฝนมันก็เขียวมันก็ไปไปมาๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวทาง
ตามระบบนิเวศของ
ใช่
ต้นไม้
มีความหลากหลายมันไม่ใช่เหมือนสนามกอล์ฟที่ว่าต้องเขียวตลอดเอาน้ำมาอย่างงี้นะเขานี่ที่เขาชี้แจงนะ ถ้าเห็นสวนลุมกันสวนลุมว่าบางจุดก็เป็นหญ้าแห้งบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเอิญเราอาจจะไม่ชินแล้วก็เป็นอาจจะเป็นปีแรกที่เราเห็นอย่างเต็มที่ว่าสวนมันเปิดโอเค เดี๋ยวว่าเราไปหน้านั่นเลยดีมั้งเรื่อง หน้าไอ้บริหารจัดการดีอ่ะกรุงเทพ9ดี ก็วันนี้ก็มา ลุยงานกับทางสำนักระบายน้ำนะซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องเยอะนะหลักๆก็มี2เรื่องระบายน้ำ กับดูแลเรื่องน้ำเสียนะครับ ก็จริงแล้วของกรุงเทพ9ดีเนี่ยก็จะมีเชื่อมโยงกับภารกิจของสำนักระบายน้ำ3ด้านก็คือเดินทางดีโครงสร้างดีแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีนะอ่ะต่อเลย ในเดินทางดีแล้วก็เป็นนโยบายเราจะปรับปรุงทางเดินริมคลองนะซึ่งก็ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็ทำคลองแสนแสบเป็นหลักก่อนก็คือบริเวณที่มีการทิ้งงานของผู้รับเหมาก่อสร้างนะแล้วก็เช่นบริเวณมสวประสานมิตรรวมทั้งการปรับปรุงไอ้พวกแสงไฟ สว่างระหว่างทางแล้วก็เป็นนโยบายให้ดำเนินการพยายามเชื่อมโยงจาก ภูเขาทองไปถึงมีนบุรีเลยให้เป็นทางเดินที่สะดวกแล้วก็รวมถึงพิจารณาคลองเพิ่มอีก2คลองคือคลองลาดพร้าวกับคลองเปรมประชากร ส่วนฝั่งธนเนี่ยตอนนี้ก็ดูคลองภาษีเจริญอยู่ที่ทำทางเดินริมน้ำให้เกิดความต่อเนื่องนะ ส่วนในจุดเสี่ยงเนี่ยเรามีการปรับปรุงระบบระบายน้ำลดจุดเสี่ยงน้ำท่วมจาก9จุดให้เหลือ6จุดในปี66นะแล้วก็ลดเฝ้าจุดระวัง48ให้เหลือ43จุดนะ ปัจจุบันเรามีการถอดบทเรียนปี 59 65 มีปัญหาน้ำท่วม 419 จุดซึ่งตอนนี้ทุกวันไม่ได้หยุดนะทุกคน รับผล ปี 66 แล้วก็ดำเนินการแก้ไขประสานงานกับเขตบางส่วนเขตก็ต้องลงไปในชุมชนต่างๆนะเรามีการล้างท่อปี 65 เราล้างไป 3,358 กิโลเมตรจากประมาณ 6,000 กิโลเมตรนะแล้วก็ปี 66 เนี่ยมีแผนล้างอีก 4,000 กิโลเมตรก็เริ่มดำเนินการแล้วไม่ได้หยุดงั้นฝนหยุดเราก็ไม่ได้หยุดนะ แล้วก็มีการระบบติดตั้งน้ำเสียชุมชนแล้วก็เริ่มคือเรามีระบบน้ำเสียรวมแต่บางทีเราลอยน้ำเสียรวมไม่ทันเราก็เริ่มตั้งระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนก็มีชุมชนที่คลองแสนแสบที่เราติดตั้งมาแล้ว1ชุมชนนะแล้วก็เพื่อให้สามารถน้ำที่บำบัดในชุมชนแล้วก็ลงคลองได้โดยไม่สร้างมลภาวะ นะต่อครับ เรามีการติดตั้งระบบน้ำเสียต้นทางนะก็จะมีตลาดกทม12แห่งต้องเป็นต้นแบบก่อนเลยคือเราจะกำกับดูแลเขาเนี่ยต้องลุยของตัวเองก่อนก็ออกแบบให้สำนักงานตลาดแล้ว7แห่งอยู่รอของงบประมาณอยู่แล้วก็มีแฟลตกทม6แห่งที่ต้องตั้งระบบบำบัดน้ำเสียแล้วก็ให้หน่วยงานจัดสรรงบประมาณต่อไปแล้วก็มีการติดตั้งบ่อดักไขมันต้นทางกำหนดไว้ประมาณ 17,000 ลูกตอนนี้ติดตั้งมาแล้ว 3,000 ลูกคือดักไขมันจากชุมชน แล้วก็แก้มลิงธรรมชาติตอนนี้มีอยู่36แห่งแล้วนะจะก่อสร้างปี66อีก3แห่งแล้วก็จัดเพิ่มอีก15แห่ง ก็น่าจะมีโอกาสหาได้มากขึ้นก็ต้องฝากเลยครับว่า พวกเราที่ คนที่มีเป็นบึงธรรมชาติอยู่เนี่ยมีจำนวนมากเพราะปัญหาของบึงธรรมชาติคือตอนนี้จะโดนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเท่ากับที่ปกติเลยเพราะบนโฉนดเนี่ยมันไม่มีบึงบนโฉนดมันคือที่ดินแต่ว่าเขาขุดดินไปขายแล้วนั้นที่บึงพวกนี้แหละจะโดนภาษีที่ดินราคาแพง ถ้าไม่อยากเสียภาษีที่ดินก็อาจจะยกให้กทมทำเป็นแก้มลิงเพื่อจะได้ประโยชน์ในการดักน้ำด้วยแต่ว่าก็ลองส่งเข้ามาให้กทมพิจารณาได้ถ้าเกิดมันอยู่ในระบบที่เราสามารถดึงน้ำเข้าออกจากคลองได้ก็เอาทำแก้มลิงเพื่อช่วยลดปัญหาน้ำท่วมของคนกรุงเทพก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยลดภาษีของพวกเราที่อาจต้องเสียด้วยนะฮะแล้วก็เราซ่อมแซมเรื่อง ปลาหลอคันริมกันแม่น้ำนะก็มีปัญหา119จุดได้งับและลบแล้ว24จุดนะครับแล้วก็ของงบเพิ่มเติมปี66อีก22จุดแล้วก็ของงบกลาง2จุดนะ ส่วนปี67ก็จะขออีก9จุด แล้วก็สำรวจเพิ่มเติม49จุดก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าจุดที่จะทำให้เสร็จก็ใช้กระสอบทรายเสริมเอาก็จะมีน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็จะค่อยๆทำให้เราสามารถเน้นจุดที่ทำให้เสร็จได้มันก็อยู่ในแผนที่ดำเนินการอยู่ก็ไม่มีหยุดนะเดินตลอด การกัดเซาะชายฝั่งของบางขุนเทียนก็ทำตามแผนซึ่งมีการทำ EA แล้วเรียบร้อย ก็จะส่งเข้าไปของงบจากรัฐบาล 70% 30% ก็เป็นตัวเขื่อนคันหิน ซึ่งมีการออกแบบมาค่อนข้างนานแล้วแล้วก็ผ่าน EA เรียบร้อย ก็ต้องเร่งดำเนินการแล้วเราได้ลงพื้นที่ถามประชาชนในพื้นที่แล้วก็เห็นด้วยว่าอยากได้ โครงการนี้นะครับต่อแล้ว เซ็นเซอร์สูบน้ำไม่ต้องรอกุญแจก็มีตั้ง SCADA 34 แห่งไปแล้ว SCADA คือเป็นการสื่อสารทางไกลไม่ต้องรอให้คนไปเปิดใช่ไหมสามารถสั่งการทางไกลได้ ก็จะติดเพิ่มอีก30แห่งงบปี66แล้วก็ติด เครื่องดีเซลอีก20จุดนะก็คือว่าเครื่องที่สามารถสตาร์ทเองได้ วันที่ใช้เซ็นเซอร์น้ำขึ้นมาปุ๊บถึงแต่วันนี้ปุ๊บเครื่องสตาร์ทเองเลยไม่ต้องรอคนไปไขกุญแจก็ติดเพิ่มอีก20จุดของเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซลมันจะแตกต่างจากเครื่องไฟฟ้าอันบนว่าดีเซลต้องมีแบตเตอรี่ในการสตาร์ทเครื่อง แล้วก็บำบัดน้ำเสียรวมปัจจุบันเรามีบำบัดน้ำเสียรวมซึ่งให้บริการอยู่น้ำเสียในกรุงเทพประมาณ2ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเรามีบำบัดอยู่ประมาณ1ล้านลูกบาศก์เมตรจะมีแผนแม่บทรวมปี54ของไจก้าก็ตอนนี้ขอให้ทบทวนหน่อยว่าสิ่งที่ทำไว้เพราะมันจะมีรอบนอกเช่น ไปแถวมินบุรีต่างๆคลองสามวาอะไรเงี้ย พื้นที่มันไกลไง ยังขอให้ทบทวนว่าสิ่งที่มีอยู่มันคุ้มค่าครบถ้วนไหม ก็อันนี้ก็ให้ระหว่างการที่ตั้งที่ปรึกษาทบทวนอยู่นะครับก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์ก็มีอุโมงค์ยักษ์ที่อยู่ใน pipeline อีก 4-5 แห่งบางอันต้องทบทวนกันเช่นอุโมงค์ยักษ์แถวคลองพระราชพญาราชมนตรีที่ฝั่งธนว่ามันยังคุ้มค่าไหมมีวิธีอื่นที่จะทำให้ได้คุ้มค่าไหมส่วนอันไหนที่คุ้มค่าเราก็ลุยต่อณตอนนี้ก็มีอีก4อุโมงค์ที่อยู่ใน pipeline เช่นคลองแสนแสบขยายต่อมีตรง ไหนตัวใหม่ที่
ทวีวัฒนา
ทวีวัฒนาที่ทำอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ที่เปรมประชากร
ความเป็นประชากร และอีกตัวหนึ่งถนนใหม่ๆที่
พิษณุโลก
พิษณุโลกมันก็มี4แห่งที่ดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นอุโมงค์วันนั้นก็ไม่ได้หยุดแต่บางอันที่เราทบทวนบางจุดที่ว่าเพื่อให้ประโยชน์คุ้มค่าสูงสุดนะแล้วก็เรื่องการประเมินผลก็จะมีการร่วมมือกับบริษัทญี่ปุ่นมาติดเรดาร์เพื่อให้ทำนายฝนได้มั่น ละเอียดมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแต่ว่าเขามาให้ความร่วมมือติดตั้งเรดาร์ที่มีความละเอียดก็ทำให้เราสามารถคาดการณ์พยากรณ์ฝนได้แม่นยำแล้วก็เตือนภัยล่วงหน้าให้ดีขึ้นนะครับต่อครับ โอเคเอาเรื่องการเตรียมงานของปี66หน่อย ตึ๊บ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  มันก่อนหน้านี้ใช่ไหมหรือหลังนี้ หลังนี้โอเคงั้นปี66นี้เราก็ไม่ได้หยุดนะฮะงั้นปัญหาที่เรามีเรื่องก็คือจะเก็บกระสอบทรายก่อนกระสอบทรายที่ยังค้างอยู่ก็เก็บริมน้ำออกนะเพราะมันก็จะแตกแล้วก็จะเกิดความรกรุงรังก็76จุดแล้วที่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ต้องเสร็จแล้วก็ที่เราไปอุดท่อเพื่อกันน้ำย้อนก็เอาออกมาทั้งหมดลาดกระบัง9จุดหลวงแพ่ง3จุดก็ต้องเอาให้หมดนะท่านผอ.อย่าให้ค้างอยู่เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
หนังสือแจ้งเกมเลย
ครับแล้วก็ผลงานลอกท่อเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมดเรามี 6,541 กิโลเมตรใช่ไหมผมมองไม่เห็นว่าเดี๋ยว โอเค ทั้งหมดมี 6,541 กิโลเมตรของเราก็ปีนี้ได้ทำ947 กิโลเมตรของสำนักระบายน้ำนะส่วนที่เขตทำก็แยกไปทำแล้วตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่ม ลุยทำแล้วสำนักระบายน้ำก็เหลืออีกประมาณ547 กิโลเมตรที่ต้องทำนะครับ
ปี67
แล้วก็ทำต่อปี67นะนั้นเรื่องท่อระบายน้ำก็ลุยต่อเลยครับ เรื่องการขุดลอกคลองใช่ไหมขุดลอกคลองปี66ที่จะของสำนักงานเขตจะขุดลอก132กิโลสำนักงานน้ำ50กิโลนะครับแล้วก็เสร็จพฤษภานี่ก็ลุยแล้วแล้วก็เตรียมปี67ต่อไปเลยนะครับ ต่อเลยครับแล้วก็การเปิดทางน้ำไหลใช่ไหมก็สำนักระบายน้ำดูแลอยู่233คลองประมาณ 1,000 กิโลเมตรดูแลประจำเนี่ยประมาณ985กิโลเมตรนะแล้วก็ดูแลที่เป็นวงรอบอีก191กิโลเมตรก็ทำถ้าเกิดดูแลเป็นวงรอบเนี่ยก็คือดู4หนต่อปี ก็ไล่ทำตลอดไม่ได้หยุดนะนี่เราก็มีการรายงานความคืบหน้าตลอดนั้นช่วงนี้ก็เตรียมตัวรับฝนหน้าอยู่ครับต่อเลยฮะ แล้วก็มีการบำรุงตรวจสอบสถานีอุโมงค์ระบายน้ำ188แห่งก็ตรวจไปแล้ว37เหลืออีก151อุโมงค์ระบายน้ำ4แห่งเสร็จ1เหลือ3ประตูระบายน้ำ211เสร็จ60 181อุโมงค์ทางลอดซึ่งเรารับผิดชอบก็เสร็จ3เหลืออีก7เดี๋ยวก็ต้องเสร็จก่อนพฤษภาถูกไหม แล้วก็ตรวจสอบ บ่อสูบน้ำนะครับก็ ฝั่งธนก็ดำเนินการ75เหลือ138ฝั่งพระนคร82เหลือ187นะ แล้วก็ เครื่องสูบน้ำต่างๆใช่ไหมกรุงเทพกลาง ก็เสร็จไปแล้ว5จากเหลือ25ใต้8เหลือ28เหนือ17เหลือ67กรุงเทพตะวันออก17เหลือ115คนเหนือ5เหลือ44คุณคนใต้25เหลือ41นี่ต้องลุยให้หมดนะท่านอยู่ในแผนมารู้ตั้งแต่นะแต่เงี้ยเราขึ้นกระดานให้เห็นเนี่ยสุดท้ายไม่มีใครลืมอ่ะก็ต้องลุยกันต่อจนถึงพฤษภานะครับต่อเลยครับ โอเค นี่เสื้ออะไรเนี่ย แอร์ฟอร์ส โอ้ยหนาวอ่ะ ทำไมผมไม่กินข้าวอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่กินข้าวสวัสดีครับทุกคนสบายดีนะ คุณรัญญา เป็นพนักงานอะไรเนี่ย
วันนี้เป็นกิจกรรมผู้ว่าสัญจร
ใช่มีอย่างเดียวเลย ทำอย่างอื่นด้วยบรรจุยังนี่
ที่สำนักระบายน้ำนะครับท่านผู้ชม
ทานเลยครับไม่ต้องรอเฮ้ยไม่เอาข้าวให้คนอื่นเนี่ย อ๋อ ไม่เห็นถามผมเลย ดีไหมทำอยู่สำนักงานน้ำตลอดเลย ไม่ได้ไปไหนเลย มันอยู่ส่วนไหนเนี่ย อ๋อแต่ก็เมื่อคืนทำเรื่องเอกสาร แล้วก็มีปัญหาอะไรไหมเรียบร้อยดี อ้าวเดี๋ยว แล้วตอน มาเริ่มที่นี่เลยเหรอ แต่ไม่ได้อยู่ที่เสาชิงช้า ก็ตอนนี้จะระบายน้ำอยู่นี่ตลอดเลย สนุกดี มีลูกยังนี่ โตยังเรียนที่ไหน รามคำแหง ผมเรียนกทม ขยันไหมเนี่ย ไม่ลูกอ่ะ พอได้ น้องก็เก่งนะ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็สอบถาม
แล้วตัวพ่อเขาทำอะไรอ่ะ
ในเรื่องต่างๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
นักว่ายน้ำด้วย
กับพี่ๆบุคลากรของสำนักงานการระบายน้ำนะท่านผู้ชม สำหรับเมนูที่รับประทานในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ
ดีเนี่ยประมาณได้เลยเนี่ย ตรงดีกว่าทำงานกทมดีกว่าทำงานบริษัทเนี่ย เพราะอะไรสวัสดิการ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือมีผลไม้มีโค้กซีโร่นะท่านผู้ชม
แล้วมีบ้านยังเนี่ย กู้สหกรณ์ เป็นแม็กเลยไหมเนี่ย เป็นแม็กเลย แต่แฟนเขากู้ได้ไหม อ๋อ แต่เพื่อชั่วคราวไม่ได้ใช่ไหม ครับ โอเคประชา มีป่ะสวัสดีครับ ทำอะไรประชา อ๋ออยู่นี่เหรอ ตรงนี้เลยป่ะเวลาโทรมาก็โทรมาหาคนนี้นะไอ้ก็เคยเจอผมอยู่มาบ่อยนะมาจู่ยังนี่
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะท่านผู้ชมฮะก็คือ
ทำมากี่ปีแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแจ๋วนะท่านผู้ชมอยู่ที่ซอยวิภาวดี 16/11 นะฮะท่านผู้ชม
แล้วสถานการณ์ในน้ำท่วมปีนี้หนักไหม
ท่านผู้ชมก็
หนักกว่าปีอื่น
ไป
นะ
ลองชิมกันได้นะฮะท่านผู้ชม
แต่แก้ไขได้ดีไหม
ร้านนี้เคยออกรายการดังมาแล้วนะครับ
โดนด่าเยอะไหม
โอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวแอดมิน
โดนด่าเรื่องอะไร นะ
ขออนุญาตออกไปด้านนอกนะฮะท่านผู้ชม
ฮะ อ๋อ
เพื่อให้ท่านผู้ว่าและ
แล้วก็ไม่เคยเป็น15มาก
บุคลากร